สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเจอกันอีกแล้วเนาะหลังจากที่เมื่อวานวันพุธเราไม่ได้เจอกันวันนี้วันพฤหัสเราก็มาเจอกันอีกแล้ว การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนพุทธิโสภณภายใต้สถานการณ์โควิด -19 เราจึงต้องมีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ซึ่งวันเนี้ยคุณครู สุภลักษณ์ก็จะมาสอนในวิชาสังคมเหมือนเดิมเราเจอกันชั่วโมงที่2สำหรับวิชาสังคมศึกษาซึ่งในชั่วโมงเรียนนะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของพุทธประวัติ ไหนใครบอกครูได้บ้างว่า พุทธประวัติเราเรียนเพื่ออะไรนักเรียนสามารถอธิบายพุทธประวัติให้คุณครูตั้งแต่ประสูติจนถึงบำเพ็ญพุทธกิจ แล้วก็วิเคราะห์สรุปพุทธประวัติตั้งแต่เสด็จกรุงกบิลพัสจนถึงพุทธกิจที่สำคัญแล้วก็เห็นคุณค่าและความสำคัญของการศึกษาพุทธประวัติเพื่อที่จะนำ ข้อคิดที่เราได้จากการศึกษาพุทธประวัติมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะเอาละ ค่ะสำหรับในชั้นป.5 เราก็จะเรียนพุทธประวัติตั้งแต่เสด็จกรุงกบิลพัสจนถึงพุทธกิจสำคัญของพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าเรียนครูจะสรุปย้อนหลังหน่อยนึงพระพุทธเจ้าพระนามเดิมว่าเจ้าชายสิทธัตถะใช่ไหมคะเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุโธทนะและพระนางสิริมหามายายังจำกันได้ไหมเอ่ยประสูติเมื่อวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน8เมื่อ ประสูติได้5วัน พระบิดาก็ได้เชิญพราหมณ์มา ทำนายพราหมณ์ทั้งหมดก็ทำนายว่าถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็จะได้เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่แต่ ถ้าเมื่อไหร่ออกบวชก็จะได้เป็นศาสดาเอกของโลกแต่มีพราหมณ์หนึ่งท่านชื่อโกณฑัญญะได้ทำนายว่าพุทธเจ้าจะสละราชสมบัติเลยไม่ครองราชย์ละ จะสละราชสมบัติเพื่อที่จะไป เป็นศาสดาเอกของโลกไปบวชออกบวชนั่นเองนะคะหลังจากที่พระเจ้า ประสูติได้7วันพระนางสิริมหามายาผู้เป็นแม่ก็ได้สิ้นพระชนม์ผู้ที่เลี้ยงดูพระเจ้าต่อมาก็คือ น้าชื่อพระนางประชาบดีโคตมีก็เลี้ยงพุทธเจ้ามาจนกระทั่งพุทธเจ้าอายุ16พรรษาก็ตอนนั้นยังเป็นเจ้าชายสิทธัตถะนะคะ ก็ได้อภิเษกสมรสกับพระนางยโสธราพิมพาแล้วก็มีลูกหนึ่ง องค์ก็คือราหุลพระพุทธเจ้าตัดสินใจออกผนวดในวันที่ราหุลคลอดนั่นแหละลูก พระพุทธเจ้าได้ค้นหาวิธีการที่จะทำยังไงให้ตนเองนั้นตรัสรู้ได้ทั้งหมด6ปีจึงตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งตรงกับวันเพ็ญ15ค่ำเดือน6ส่วนหลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้วพระพุทธเจ้าก็ได้ปฏิบัติพุทธกิจตั้งแต่เวชาใกล้รุ่งก็ได้ทำการตรวจพิจารณาว่าวันนี้ใครจะบรรลุธรรมได้แล้วก็ได้ไปโปรดคนนั้น ใช่ไหมพอเช้าก็ออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ผู้ที่บรรลุที่สั่งสอนได้ เวลาบ่ายเย็นก็แสดงธรรมโปรดประชาชนทั่วไป เวลาค่ำประทานพระโอวาทแก่พระสงฆ์สาวกทั้งหลาย เวลากลางคืนทรงตอบปัญหาเหล่าเทวดา ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ได้ทำพุทธกิจทั้งหมด 5 อย่างนี้ หมุนเวียนกันไปเรื่อยๆ พระพุทธเจ้าจงได้ มีพุทธจริยาสามหมายถึงพระจริยวัตรหรือการบำเพ็ญประโยชน์ของพระพุทธเจ้ามี 3 ประการ อันแรกคือโลกัตถจริยาคือการบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่ชาวโลก โดยได้แสดงธรรมโปรดตามพุทธกิจ 5 ไม่เลือกฐานะว่าบุคคลนั้นจะเป็นอย่างไรรวยหรือจน คนไหนที่พระองค์มองด้วย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะปัญญาด้วยญาณว่าคนนี้สามารถบรรลุได้ พระองค์ก็จะเสด็จไปโปรดคนคนนั้น อันที่สองคือยาดัตถจริยาคือการบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่ประยุญญาติคือญาติของพระพุทธเจ้าเอง อันที่สามคือพุทธัตถจริยาคือการบำเพ็ญประโยชน์ของพระองค์ในด้านที่เป็นผู้นำศาสนา เช่น ทรงประกาศและเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้แพร่หลาย ทรงบัญญัติระเบียบวินัยให้กับพระพุทธสาวกเอาละครูเล่ามาถึงตอนนี้แล้ว ถ้าจะให้สนุกนักเรียนสามารถไปดูคลิปวิดีโอในลิงก์ YouTube ที่คุณครูได้แจ้งไว้และนักเรียนเข้าเว็บ YouTube แล้วก็พิมพ์ตามที่คุณครูบอกไว้ ก็จะได้เจอในเรื่องของ พุทธประวัติ หรือใครจะสามารถดูลิงก์อื่นก็ได้ มีความสุขมีสนุกอยากดูลิงก์ไหนก็ดู แต่ไม่ใช่ดูเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องนะคะ จากที่นักเรียนดูพุทธประวัติเสร็จแล้ว ก็ให้เรียนศึกษาหนังสือเรียนหน้า 15-18 เพิ่มเติม แล้วจากนั้นให้นักเรียนทำหนังสือแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนของเราในหน้า 19 แล้วเอามาส่งครูเมื่อที่เราเจอกัน อ้าว ตอนนี้คุณครูก็จะทิ้งไว้แค่นี้ ให้นักเรียนไปดูพุทธประวัตินะคะ ใน YouTube นะคะ หนังสือเรียนเล่มนี้นะคะนักเรียนทำในหนังสือเรียนเล่มนี้หน้า 15 ถึง 18 แล้วก็ทำแบบฝึกหัดหน้า 19 ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการดูพุทธประวัตินะคะ เสร็จแล้วไว้เมื่อเราเจอกัน เราจะมาคุยกันทบทวนความรู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไง สนุกไหม ใครดูจากที่ไหนอย่างไรนะคะสำหรับชั่วโมงนี้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันอาทิตย์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ